พี่น้องครับ วันนี้ เราเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ เราจะเคลื่อนขบวนไปสมทบกับเขา ช่วยเขา โดยไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าพันธมิตรไม่เคยมีเงื่อนไขอยู่แล้ว พี่น้องครับ วันนี้ เราต้องแสดงน้ำใจให้ทุกคนเห็น ว่าพันธมิตร ให้อภัยคนได้ ถึงแม้ว่าจะไม่ลืม แต่ถ้าเขาทำงานเพื่อชาติบ้านเมือง แล้วเขาจริงใจกับชาติบ้านเมืองจริงๆ เราให้อภัยได้ใช่ไม่ใช่ แต่ถ้าเมื่อไร เมื่อไร ไม่ได้สู้เพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มึงเจอกูอีก